สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับแจ็คเชียงดาวนะครับมาพบกับผม EP 5 นะครับวันนี้นะครับได้มีโอกาสบูชาเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้นะครับผมมาจำนวน4เหรียญก็จะเอามาชี้ตำหนินะพี่นะจุดจ่ายตังจุดจ่ายเงินนะครับวิธีแยกพระแท้เก๊นะครับผมแยกบล็อกนะครับอันนี้นะครับ4เหรียญนี้นะเป็นบล็อกดอขีดเดียวทั้งหมดนะพี่นะเป็นบล็อกดอขีดเดียวทั้งหมดนะเวลาเราได้เหรียญมานะครับผมเราต้องเข้าใจก่อนว่าเหรียญเป็นเหรียญปั๊มนะครับลมน้ำตาลออกปี 2520 นะครับผม ออกปี 2520 นะด้านหน้าก็จะเป็นหน้าหลวงปู่แหวนนะครับหน้าหลวงปู่แหวนนะครับผมเขียนว่าหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปั๋งนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ขั้นแรกเลยเราดูหน้าหลวงปู่นะถ้าหน้าหลวงปู่ใกล้เคียงนะครับผมใกล้เคียงแบบนี้นะครับ <coughs> ใกล้เคียงแบบนี้นะเราค่อยพิจารณาจุดอื่นครับรุ่นนี้นะมีเก๊หลากหลายฝีมือมีตั้งแต่เก๊ไม่เหมือนและเก๊แบบเหมือนนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับเวลาเราได้มานะวิธีจะแยกบล็อกนะครับว่าดอขีดเดียวดอสองขีดดูตรงคำว่า วัดดอยนะครับวัดดอยนะครับคำว่าดอยนะครับผมจะมีดอเด็กอยู่2ตัวนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าดอเด็กมีขีดติ่งตรงนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าดอขีดเดียวแต่ถ้าเป็นดอ2ขีดนะครับผมจะมีขีดตรงดอเด็ก2ขีดนะครับดอเด็กตัวที่2นะพี่นะจะมีขีดนะครับผมอันนี้วิธีแยกบล็อกคร่าวๆนะพี่นะอันนี้คือแยกบล็อกดอขีดเดียวนะครับผมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าพระองค์นี้แท้เก๊นะครับเราดูความคมนะครับผมเราดูความคมของผิว พื้นเหรียญนะครับผมต้องมีความคมต้องมีความตึงนะครับช่างนะครับแกะบล็อกได้สวยงามนะครับผมเส้นขนแมวนะครับตรง เวลาเราดูนะครับตะแคงดูดีๆนะครับผมจะเห็นเส้นขนแมวคล้ายๆกับหนวดหลวงปู่แหวนเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเม็ด ไฝหลวงปู่แหวนแบบนี้ทุกเหรียญนะครับผมความคมนะครับความคมนะเส้นสังคตินะพี่นะเส้นสังคติจะมีเส้นขนแมววิ่งวิ่งคมๆนะครับผมตัวหนังสือนะครับคมชัดเป็นแท่งนะครับคำว่าหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับผม จะต้องคมชัดเป็นแท่งนะครับเส้นผมหลวงปู่นะครับผม ความคมความชัดนะครับต้องปรากฏนะครับผม เวลาเราตะแคงเหรียญลงไปนะครับส่องลงไปนะครับเราจะเห็นเส้นขนแมวเลยครับผมเห็นเส้นขนแมวเลยนะครับ อันนี้คือพระแท้ดูง่ายนะครับผมถ้าพระในมือท่านนะครับมีแบบนี้นะครับตำหนิ <coughs> ความคมชัดแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับผมเพราะว่าพระรุ่นนี้จำนวนมีพระเก๊จำนวนมากจริงๆนะครับผมสำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับก็ผ่านได้เลยนะครับผมเรา พูดถึงคนที่ แยกไม่เป็นนะครับหรือว่า <coughs> ดูยังไม่เป็นนะครับผม หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมของท่านนะครับผม ประสบการณ์เนี่ยมากมายนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมตามขอบนะพี่นะตามขอบนะเราดูนะจะมีขอบปิ้นนะครับจะมีขอบปิ้นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับผมแบบนี้ทุกเหรียญนะขอบปิ้นนะครับ ปิ้นแบบปิ้นธรรมชาติเกิดจากการตัดนะพี่นะเวลาใบมีดตัดลงไปถ้าไม่คมก็จะแบบตัดกินเนื้อแล้วก็มีเนื้อปิ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับผม มีแทบทุกเหรียญนะพี่ๆทุกๆท่านมีแทบทุกเหรียญนะครับผมตรงปิ้นตรงนี้นะครับปิ้นนะครับนี่ปิ้นเกิดจากการตัดขอบนะครับผมปิ้นนะครับ จะไม่ใช่แบบขอบซ้อนนะครับอันนี้เป็นขอบปิ้นนะครับ เป็นขอบปิ้นนะครับผม ลองสังเกตดูหลายๆเหรียญจะมีเหมือนกันแทบทุกเหรียญนะครับนี่ แล้ว <coughs> สันขอบนะครับสันขอบถ้าเราดูดีๆจะมีแบบ เหมือนรอยตะไบนะครับเหมือนรอยตะไบนะครับผม จะมีติ่งตรงนี้นะครับ ด้านหลังจะประกอบไปด้วยตาคุดนะครับตาตำรวจนะครับกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือนะครับผมรุ่นนี้นะครับตำรวจทหารชอบกันมากนะครับผมเพราะว่าเอาไปใช้เอาไปบูชาและเกิดแบบพุทธคุณนะครับผม ประสบการณ์มากมายสำหรับ วัตถุมงคลหลวงปู่แหวนมีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักแสนนะครับผม ด้านหลังเวลาลงกล้องไปนะครับติ่งตรงนี้นะที่ผมบอกนะนี่ติ่งตรงนี้เวลาเรา ตะแคงส่องดูก็จะเห็นติ่งนะครับจะเห็นพวกเส้นขนแมวนะครับ ทั่วเหรียญเลยนะครับผมทั่วเหรียญเลยนะสำหรับเหรียญนี้นะครับผมเป็นเหรียญสวยสภาพสวยนะพี่นะ ดูความคมครับดูหน้าคุด ถ้าเหรียญเก๊เนี่ยส่วนมากหน้าคุดจะค่อนข้างเพี้ยนนะครับผมจะค่อนข้างเพี้ยนนะต้องหน้าคุดแบบนี้นะครับต้องหน้าคุดแบบนี้ถึงจะแท้นะครับผม รายละเอียดโดยรวมก็ดูให้คมครับดู ความคมดูขอบปิ้นนะครับดูหูเจาะเป็นธรรมชาตินะพี่นะ หูการเจาะไม่มีขอบซ้อนนะครับหน้าหลวงปู่ไม่เพี้ยนนะครับผมตำหนิวิธีการดูเนี่ย เหมือนกันแทบทุกเหรียญนะครับผมเหมือนกันแทบทุกเหรียญนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับตามจีวรก็จะมีเส้นขนแมววิ่งคมๆนะครับผมแม้กระทั่ง หนวดหลวงปู่ก็จะติดนะครับนี่เวลาเราตะแคงดูนะครับตะแคงดูเหรียญนะครับผมตัวหนังสือเนี่ยคมเป็นแท่งคล้ายกับเส้นขนมจีนนะครับผมคล้ายกับเส้นขนมจีนนะครับ พระ เหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้เล่นไม่ยากนะครับเล่นไม่ยากนะถ้าใครมีเบสิกการดูเหรียญนะครับผม ก็สามารถดูตามผมดูประกอบกันไปได้นะครับถ้าผิดเพี้ยนไปจากที่ผมแนะนำไปก็โอกาสเก๊สูงนะครับผมโอกาสเก๊สูงนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีขอบตัดนะพี่นะจะมีขอบตัดเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเหมือนกันทุกเหรียญขอบตัดตรงนี้นะครับจะเป็นบ้างหนึ่งบ้างนะครับผมจะเป็นบ้างหนึ่งบ้างนะครับ ประมาณ หูหลวงปู่แหวนนะครับจะมีขอบนะครับขอบตัดนะครับผมถ้าเราดูดีๆนะครับจะมีขอบตัดนะครับผมตรงนี้นะครับ เป็นบ้างเลยนะครับเป็นบ้างเลยนะครับผม แล้ว อีกจุดหนึ่งนะครับที่เซียนนิยมไว้เวลาดูนะครับ พิจารณาแท้เก๊สำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับผมจะพยายามหาเหรียญมาเยอะๆเพื่อเทียบตัวตัดให้เพื่อนๆสมาชิกรับชมนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเขี้ยวตัดอีกเขี้ยวหนึ่งที่เราสามารถ พิจารณาแท้เก๊ได้นะครับแยกแยะพระแท้เก๊ได้นะครับผม ตัวนี้ก็สำคัญนะครับตัวนี้สำคัญนะเราพิจารณาโดยรวมหน้าหลังแล้วนะครับผมถ้ายังไม่มั่นใจก็พลิกมาดูตัวตัดนะครับสามารถ บูชาได้เหรียญแท้ๆนะครับถ้าเรามีความรู้นะครับผมส่วนตัววันนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับ อำลาก่อนนะครับผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับพบกัน EP หน้านะครับวันนี้ <coughs> ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะทางร้านผมนะแจ็คเชียงดาวยินดีรับเช่าวัตถุมงคลนะครับใครมีนะครับผมอยากจะปล่อยเช่าบูชาก็ยินดีรับเช่านะครับติดต่อมาทาง LINE นะครับแอดไลน์มาได้นะครับหรือว่าโทรมาได้นะตามลิงก์ที่ผมลงไว้อยู่ข้างล่างนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านที่ฝาก ที่เข้ามารับชมและฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ